Welcome back to Channel สองพันยี่สิบหก นี้ Toyota ได้สร้างความตื่นเต้นอีกครั้งให้กับตลาดรถยนต์ เอส ยู วี Compact ในประเทศไทย ด้วยการเปิดตัว Toyota Corolla Cross รุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอยกับการเปลี่ยนโฉมครั้งใหญ่ ไม่ใช่แค่เรื่องดีไซน์ แต่ยังรวมถึงสมรรถนะเทคโนโลยี และความคุ้มค่าที่เหนือกว่าเดิมเริ่มตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกที่บอกเลยว่ามีความโฉบเฉี่ยวทันสมัย กว่าเจนก่อนอย่างชัดเจนเส้นสายดูดุดัน กระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ผสานไฟหน้าเลดที่บางเฉียบ ให้ความรู้สึกสปอร์ตพรีเมียมทันทีที่เห็นตัวถังได้รับการออกแบบ ให้มีความเอ เพรียวลมมากขึ้นเพิ่มความหรูหรา และความมั่นใจเวลาขับบนท้องถนนเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพที่การจราจรติดขัด หรือวิ่งต่างจังหวัดก็ยังดูโดดเด่น หากมองรอบคันจะเห็นว่าล้ออัลลอยขนาดใหม่ ให้ความสปอร์ตเต็มตาเส้นโค้งของด้านข้างตัวรถ ทำให้รถดูมีพลังมากขึ้นหลังคาแบบลอยตัวเพิ่มความหรูหราทันสมัย และด้านท้ายปรับดีไซน์ไฟท้ายเลดที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมา พร้อมสปอยเลอร์หลังที่ช่วยเสริมทั้งความสวยงามและแอโรไดนามิก เมื่อเปิดประตูเข้าไปสัมผัสบรรยากาศภายในสิ่งแรกที่รู้สึกได้คือความกว้างขวาง และการใช้วัสดุที่พรีเมียมกว่าเดิม โตโยต้าเลือกใช้โทนสีที่หรูหรามีการบุด้วยหนังคุณภาพสูงเบาะนั่งออกแบบใหม่ ให้โอบกระชับ และนั่งสบายแม้การเดินทางไกลก็ยังรู้สึกผ่อนคลายแผงคอนโซลดีไซน์ ล้ำสมัยมีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับระบบเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเพิ่มความสะดวกสำหรับผู้ใช้ชาวไทย ที่นิยมใช้สมาร์ทโฟน ในด้านเทคโนโลยี Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง เพราะมาพร้อมกับชุดระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ ที่จัดเต็มทั้งระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยรักษารถ ให้อยู่ในเลน และระบบเตือนมุมอับสายตาเรียกได้ว่าเป็นการยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยให้สูงขึ้นกว่าที่เคยมีมา ส่วนสมรรถนะในการขับขี่ Toyota ได้พัฒนาขุมพลังให้มีทางเลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน และระบบไฮบริด เจเนเรชันใหม่ ที่ให้ทั้งความแรงและความประหยัดน้ำมันเครื่องยนต์ไฮบริดรุ่นใหม่นี้ สามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้ดีมากเหมาะสำหรับผู้ขับขี่ชาวไทย ที่ต้องเจอสภาพการจราจรติดขัดทุกวัน และยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอัตราเร่งตอบสนองทันใจแต่ยังคงความนุ่มนวลในการขับทำให้เหมาะทั้งการขับในเมือง และการเดินทางต่างจังหวัด ระบบช่วงล่างก็ได้รับการปรับปรุงให้มีความมั่นคงมากขึ้น การเข้าโค้งทำได้ดีลดการโคลงของตัวรถขับแล้วรู้สึกมั่นใจไม่ว่าจะถนนเรียบหรือถนนขรุขระในบ้านเราอีก ทั้งยังปรับเสียงรบกวน จากภายนอกให้น้อยลงทำให้ภายในห้องโดยสารเงียบขึ้น มอบประสบการณ์การเดินทางที่เหนือชั้นกว่าเดิม ในแง่ของราคา Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะยังคงคอนเซปต์ คุ้มค่า เช่นเดิมเพื่อตอบโจทย์ครอบครัวไทยที่ต้องการรถ เอส ยู วี ที่มีทั้งความหรูหรา เทคโนโลยีครบครัน และราคาที่จับต้องได้ไม่สูง จนเกินไปเมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาดการมีรุ่นย่อยหลายระดับให้เลือกก็ทำให้ลูกค้าไทย สามารถเลือกได้ตามงบประมาณและความต้องการไม่ว่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นที่ราคาย่อมเยาหรือรุ่นท็อปที่จัดเต็มทั้งออปชั่น และสมรรถนะ Toyota Corolla Cross รุ่นใหม่นี้ยังคงเน้นความอเนกประสงค์ของการใช้งานเบาะหลังพับได้เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระเหมาะสำหรับครอบครัวที่ชอบเดินทางหรือคนรุ่นใหม่ ที่ต้องการความสะดวกสบาย และไลฟ์สไตล์ที่ลงตัวในคันเดียว และไม่ว่าจะใช้ในเมือง หรือเดินทางไกล Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ก็พร้อมตอบโจทย์ได้ทุกสถานการณ์ ทั้งหมดนี้ทำให้ Toyota C